สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับ 89 ID Studio นะคะ ออกแบบตกแต่งภายในสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะผลงานตกแต่งภายในนะคะ ของบ้านลูกค้าที่หมู่บ้านศุภาลัยริเวอร์วิวค่ะ หลังนี้นะคะตกแต่งกันในสไตล์ Modern Classic นะคะ จะมีกลิ่นอายของ English นิดๆนะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบ Luxury นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านเลยค่ะ ที่ทุกหลังจะต้องมีนะคะ เดินเข้ามาจากโถงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะ ผนังทีวีนะคะ ที่เรา built-in ไว้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ จะเป็นโทนสีขาว ตัดด้วยลายหินอ่อน แล้วก็เพิ่มความหรูด้วยตัวคิ้วอลูมิเนียมสี rose gold นะคะ ก็จะมีชั้นเก็บของนะคะ แล้วก็มีในส่วนหน้าบ้าน ลิ้นชักนะคะ ด้านนี้เช่นกันค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านในจะกรุเป็นกระจกสี rose gold pink gold นะคะ เพื่อให้มันล้อกันกับตัวคิ้วอลูมิเนียมนะคะค่ะ ต่อมานะคะเชื่อมต่อกันมาจากโซนหน้าทีวีเลยนะคะ เราก็จะบิ้วเชื่อมต่อกันมาเลยนะคะ เป็นในโซนนี้นะคะ จะเป็นพวกชั้นวางของไว้วางอุปกรณ์ หรือว่าของใช้ต่างๆ ที่สะดวกในการหยิบก่อนออกนอกบ้านนะคะ ด้านล่างก็จะมีบานเปิดนะคะ ชั้นปรับระดับได้นะคะ ภายในเราก็ติดตั้งโคมไฟกิ่งนะคะ ตกแต่งเพื่อเพิ่มความหรูเพิ่มมิติให้กับบ้านนะคะ แล้วก็เป็นชั้นวางของโชว์ด้วยค่ะ ในส่วนของมุมนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เรามาชมกันนะคะ ห้องนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นหัวเตียงนะคะ แล้วก็กรุกระจกเงา นะคะ เพิ่มแบบช่วยเพิ่มให้ห้องเนี่ยดูโปร่งดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ หัวเตียงก็บุนวมนะคะ แล้วก็มีฐานเตียง โต๊ะข้างเตียงพร้อมระบบไฟสำหรับชาร์จปลั๊กไฟเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง หรือสามารถที่จะใช้งานอเนกประสงค์นั่งทำงาน แล้วก็มีชั้นเก็บของตู้เก็บของให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ ครัวนะคะสำหรับหลังนี้นะคะจะออกแบบเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นไว้สำหรับแบบใช้งานประกอบอาหารนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน มีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันนะคะ โทนสีของหลังนี้ก็จะยังเป็นสีที่แบบออกสไตล์อังกฤษนิดๆนะคะ เป็นแบบคลาสสิกหน่อยๆด้วย แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยหน้าบานโทนสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับครัวในบ้านหลังนี้นะคะ ไม่น่าเบื่อไม่จำเจ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับไว้เตรียมอาหารหรือว่าเก็บของวางของ วางเครื่องชงกาแฟ เครื่องปิ้งขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะ ทางด้านนี้ได้นะคะ ด้านในของเรานะคะ ก็สามารถติดตั้งใส่ตะแกรงนะคะ เป็น fitting สำเร็จรูปได้ติดกับหน้าบานบิวของเราได้เลยค่ะ ในครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะพามาชมในส่วนของห้องทำงานของโถงชั้น 2 นะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบว่าใช้เก็บของเก็บเอกสาร ตั้งของโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังโต๊ะทำงาน จุดที่เราตั้งโต๊ะทำงานก็คือบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีงานซ่อนไฟ มีตู้กระจกซ่อนไฟนะคะ แล้วก็มีลิ้นชักสำหรับเก็บของ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งกรุผนังด้วยกระจกสี pink gold ค่ะแล้วก็เป็นระแนงไม้นะคะ HMR ทำสีพ่นค่ะ เพื่อให้มันล้อกันนะคะ เป็นสไตล์ Luxury นะคะตรงนี้ ค่ะ เรามาเจอกันกับห้อง Master Bedroom นะคะห้องนอนหลังนี้นะคะ จัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบครันจริง ๆ ค่ะ แถมพ่วงมาด้วยความสวยงามสไตล์ Modern Classic แล้วก็มีกลิ่นอายของ Luxury ด้วยนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็นการบิวตกแต่งผนังหัวเตียงนะคะ detail ของงานนะคะก็จะ มีคิ้วนะคะอลูมิเนียมสี pink gold นะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะให้มีมิติด้วย ระแนงไม้ HMR แบบทำสีพ่นนะคะ หัวเตียงนะคะก็บุนวมให้นะคะ พร้อมฐานเตียง ระบบไฟนะคะ แล้วก็ลิ้นชักข้างเตียงไว้สำหรับตั้งของตั้งโคมไฟนะคะ ถัดมาในโซนนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามกันในส่วนของปลายเตียง ก็จะเป็นผนังทีวีนะคะ พร้อมลิ้นชักลอยนะคะ ตกแต่งเป็นระแนงไม้ HMR นะคะ แล้วก็ ตัดด้วยขอบลามิเนตสี pink gold นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ ก็จะมีการยกระดับเบิ้ลระดับขึ้นมานะคะ เพื่อให้งานไฟซ่อนของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะเราก็ออกแบบเป็นคล้ายๆ partition นะคะเพื่อแบ่งแยกโซนระหว่างในโซนของฝั่งเตียงนอน แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะดีไซน์เป็น walk-in closet ขนาดย่อมๆนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น walk-in closet เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้าหน้าบานเป็นกระจกลอนนะคะ กระจกลอนใส เพื่อที่จะแบบว่าไม่ได้เห็นของในตู้แบบ มากมายจนเกินไปเผื่อบางทีเราแขวนเสื้อผ้าอาจจะไม่ได้แยกสีแบบสวยงามอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็จะดูไม่น่าเกลียดนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นราวแขวนแล้วก็จะมีลิ้นชักนะคะ ขนาดใหญ่ไว้สำหรับเก็บของ ด้านบนก็เปิดใช้งานได้นะคะ เป็นตู้ 2 ตอนนะคะ เป็นบานเปิด 2 ตอน เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ สี pink gold นะคะ คุมโทนทั้งหลังนะคะ หลังนี้จะเน้นสี pink gold ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในโซนถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ กระจกขนาดใหญ่ พร้อมชั้นวางของนะคะ วางน้ำหอมเครื่องสำอางนะคะ ด้านข้าง ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดนะคะ ไว้เก็บของได้ มีชั้นอยู่ด้านในซ่อนไฟนะคะ ไว้สำหรับวางกระเป๋าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ top จะเป็นกระจกนะคะ สามารถที่จะเพิ่ม fitting นะคะ เป็น fitting สำเร็จรูปสำหรับวาง accessory นะคะ พร้อมที่จะแบบโชว์เลยว่าเรามี accessory อะไรจัดวางตรงนี้บ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ ไว้เก็บของ มีระบบไฟนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการเป่าผมไดร์เป่าผมอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่บน ชั้นบนนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีฐานเตียงแล้วก็บิ้วหัวเตียงเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นสไตล์ที่แบบเรียบง่ายดูมินิมอลมากยิ่งขึ้นนะคะ โทนสีก็ยังจะเป็นโทนประมาณสีเบจสีนูดนะคะ เพื่อที่จะให้มันล้อกันไปทั้งหลังคุมโทนทั้งหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เรานะคะจัดทำเบาะนั่งนะคะหุ้มผ้าขึ้นมานะคะหุ้มหนังเนี่ยหนังเทียมค่ะขึ้นมาไว้สำหรับเป็น daybed อยู่ริมหน้าต่าง สามารถนั่งชมวิว นั่งอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ดีไซน์เป็นโต๊ะทำงานค่ะ โต๊ะทำงานมีระบบไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็น detail ก็คือเป็นไม้ระแนง HMR ซ่อนไฟมีชั้นวางของด้านบนพร้อมลิ้นชักเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าของห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าบานยกขอบขึ้นมานะคะ หน้าบานเบิ้ลขอบนะคะ แล้วก็เป็นการใช้ลามิเนตนะคะสองสีเป็นสไตล์แบบ two-tone นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักตัวเล็กๆ 3 ชั้นนะคะ ไว้วางของมีราว แขวนผ้าแล้วก็ชั้นวางของเก็บของด้านบน พร้อมด้วยโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นกระจกเงาบานใหญ่นะคะ ตัดโค้งค่ะ ประมาณนี้ค่ะห้องนี้ ค่ะเรามากันในถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะเป็นห้องนอนชั้น2นะคะเป็นห้องนอนที่3บ้านหลังนี้มีห้องนอน4ห้องนะคะห้องนี้คือห้องสุดท้ายแล้วค่ะก็เหมือนเดิมนะคะในห้องนอนเนี่ยก็เฟอร์นิเจอร์ครบครันไม่ว่าห้องของลูกค้าเนี่ยจะกว้างหรือว่าจะมีพื้นที่จำกัดแต่เราก็สามารถที่จะดีไซน์ทุกอย่างให้มันแบบ ครบครันนะคะมีฟังก์ชันที่ครบก็มีฐานเตียงบิวหัวเตียงเต็มผนังนะคะแล้วก็มีลิ้นชักด้านข้าง มีท็อปสำหรับวางของวางโคมไฟนะคะต่อมานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานซ่อนไฟ สามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้จะติดทีวีตัวเล็กๆก็ได้นะคะแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของนะคะชั้นวางของด้านบน ประมาณนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้านะคะออกแบบเชื่อมต่อกันเลยนะคะกับตัวโต๊ะเครื่องแป้งเพื่อให้ใช้งานควบคู่กันไปได้นะคะในโซนที่แบบว่ามันอาจจะมีพื้นที่จำกัดแต่เราก็สามารถดีไซน์ที่จะใช้งานได้ครบในทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ ค่ะเรามาถึงชิ้นสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้วนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นงานบิวบริเวณโรงจอดรถหน้าบ้านนะคะไว้สำหรับใส่รองเท้า มือจับก็ยังเป็นสีพิงโกนะคะเราใส่ใจใน detail ทุกๆชิ้นงานเลยค่ะ ด้านในนะคะเป็นลายไม้เพื่อที่เวลาใส่รองเท้าเนี่ยเราจะได้ดูแบบดูแลความสะอาดง่ายไม่เป็นสีขาวนะคะแล้วก็มีตะแกรงนะคะสำหรับระบายอากาศเพื่อที่จะได้ไม่อับไม่ขึ้นราอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานหลังนี้ค่ะก็สวยงามหรูหราแล้วก็ที่สำคัญนะคะเบลใส่ใจในทุกๆงานนะคะงานเนี้ยบตรวจเอง วัสดุคุณภาพนะคะแล้วก็ทีมงานช่างเนี่ยมากประสบการณ์นะคะรวมถึงดีไซเนอร์ของเราด้วยนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะในส่วนของคนออกแบบดีไซเนอร์เนี่ยเพื่อที่จะดึงตัวรสนิยมของลูกค้าค่ะออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะนี่ก็อยู่ที่ดีไซเนอร์ด้วยนะคะของเรานะคะไม่ว่าลูกค้าจะชอบงานในสไตล์ไหนสามารถเข้ามาปรึกษาเราสามารถออกแบบได้ทุกๆรูปแบบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจหรือมี plan ที่จะตกแต่งภายในบ้านนะคะสามารถติดต่อเบลเข้ามาได้นะคะที่เพจ 89ID Studio นะคะรับเหมาออกแบบตกแต่งภายในสุราษฎร์ธานีหรือติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 083-989-2893 ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมผลงานของเบลสวัสดีค่ะ